Part นี้เรียกได้ว่าเข้มข้นจัดๆนะครับสำหรับ episode ที่สองนะครับวันนี้คุยหลังดูกับสืบสันดานนะครับเป็น อี พี ที่สองนะ อี พี ที่หนึ่งเราดูจบกันไปแล้วนะใครที่ดู อี พี ที่สองจบแล้วมากองกันตรงนี้นะครับมาเมาท์มอยกัน สิ่งที่ได้จาก episode ที่สองนะครับแล้วก็ตัวละครที่เพิ่มขึ้นมาเราได้เห็นแล้วครับว่ามีใครเพิ่มขึ้นมาบ้างคนที่น่าจับตามอง คนที่เราตังหงิดตังหงิดใจเนี่ยในฉากจบเนี่ยก็มีขึ้นมาเดี๋ยวไปพูดคุยกันทีละตัวละครเลยนะครับโอเค วันนี้ ผมว่าน่าจะมีคนดูแบบต่อเนื่องอ่ะไม่น่าจะมีใครดูได้ทีละ episode episode เนาะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเมาท์มอยกันอย่างนี้ลองดูครับ โอเคสำหรับ episode ที่สองโอ้โหเข้มข้นมากๆนะเราไปกันเลยนะครับ สิ่งที่เราได้เจอจาก episode ที่สองเนี่ยเราเราผมรู้สึกว่าเราได้เห็นกลยุทธ์ ของการ ทำทำร้ายฝ่ายตรงข้าม นะในเชิงของการที่จะแย่งชิงมรดกเนี่ย พี่ชายคนโตนะครับเราได้เห็นวิธีการ จัดการไอ้น้องคนเล็กเนี่ยโดยวิธีค่อนข้างจะคลาสสิกนะคือเอ่อเอาหลักเหตุผลวิทยาศาสตร์ที่เขาพอจะทำได้นะที่เขาข้อมูลที่เขามีอยู่ผมว่าเขาก็เป็นคนที่เล่นเกมตรงไปตรงมาพอสมควร นะครับซึ่งในฉากนี้เราจะได้เห็นว่าพี่ชายคนโตเนี่ยที่มีโอกาสจะได้ขึ้นเป็นประธานบริษัทเนี่ยก็ไม่เชิงตุกติกนะแต่ผมว่าไอ้น้องคนเล็กเนี่ยข่าวเฉาน่าจะเยอะพอสมควรแล้วครับแล้วก็ มีเรื่องที่ บุคลิกภาพนะการทำงานต่างๆเนี่ยไม่เหมาะสมกับการเป็นประธานครับก็เลยมาคุยกับบอร์ดบริหารนะซึ่งมีอำนาจตัดสินใจว่าใครจะได้เป็นประธานแทนคุณพ่อที่เพิ่งเสียชีวิตไปซึ่งผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาแต่สุดท้ายครับอีน้องชายก็ รู้ข่าวปุ๊บก็มาใช้อารมณ์ ด่าทอนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ไล่คนที่อยู่ในบอร์ดบริหารเนี่ยออกไปจากห้องทั้งหมดนะครับซึ่ง เขาไม่มีสภาวะที่เป็น ประธานได้อยู่แล้วครับถ้าเกิดเอาเป็นประธานนี่รับรองเละเทะบริษัทเละเทะนะผมก็มองว่า ไม่มีความเหมาะสมเลยนะครับแต่ว่านั่นแหละครับมันคือ มันคือการแข่งแย่ง ของคนสองรูปแบบนะครับพี่ชายคนโตก็ใช้วิธีคลาสสิกส่วนน้องชายคนเล็กนะครับเราได้เห็นเพิ่มเติมนะครับว่า น้องชายคนเล็กใช้วิธีที่ผมวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับนั่นคือการที่จะเปลี่ยนแปลงพินัยกรรม ซึ่งอ่ะเขานัดมาแล้วนัดฝ่ายกฎหมายมาแล้วคนที่เขาดูแลพินัยกรรมเนี่ยนัดมาเจอกันที่ ร้านอาหารที่ค่อนข้างเป็น private นิดนึงนะในฉากนี้ซึ่ง น้องชายคนเล็กเนี่ยใช้วิธีการยัด เบี้ยใต้โต๊ะซึ่งเป็นวิธีคลาสสิกของหนังทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเนี่ยมีแน่ๆนะครับซึ่ง พยายามที่จะยัด โดยการหยิบยื่นข้อเสนอที่โอ้ต้องบอกว่าดีงามพระรามแปดพอสมควรนะแต่ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยคุณทนายเนี่ยคุณคนที่ดูแลพินัยกรรมเนี่ย เขาดูเหมือนเขาจะหนักแน่นในการทำงานมากๆนะครับ ผมเชื่อว่า ระดับนี้ เขาคงไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะคือด้วยอายุด้วยอะไรกันแล้วแต่เนี่ยผมว่า มันก็ อย่าไปเสี่ยงกับเรื่องผิดกฎหมายนะครับคือเขาคงคิดอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่รับ ข้อเสนอนี้นะครับเขาปฏิเสธไปรอบแรกนะครับไอ้น้องชายคนเล็กนี่ก็ว่าแบบเป็นสไตล์แบบ ผงผางนะใช้วิธีแบบดุดันแล้วก็ไม่ค่อยซื่อสัตย์สักเท่าไหร่นะครับก็สุดท้ายในฉากหลังเนี่ยพอ ทนายปฏิเสธไปแล้วเนี่ยก็ใช้วิธีแบล็กเมลนะครับลูกสาวของทนายเนี่ยว่าแบบ ลูกสาวของทนายเนี่ยเหมือนมีชื่อเสียงมีเป็นเน็ตไอดอลระดับหนึ่งนะมีแฟนคลับมีคนมาชอบเนี่ยแต่ว่าดันไปเหมือนมีคลิปเกี่ยวกับการเสพยาเกิดขึ้นนะครับแล้วอีตัวน้องชายคนเล็กเนี่ยก็ทำการ มีคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจว่าจะถ้าไม่ช่วยเนี่ยก็อาจจะแบล็กเมลลูกสาวของ ทนายได้นะครับซึ่ง ผมว่าก็เป็นวิธีที่เขาถนัดแต่ว่า ผมว่าได้ผลนะผมว่าผมเชื่อว่าทนายก็น่าจะหนาวๆร้อนๆแล้วก็ใช้วิธีนี้เนี่ยได้ผลแน่ๆผมว่า พี่ชายคนโตอาจจะตามเกมอยู่นะครับซึ่งอ่ะเรายังไม่รู้นะใครเป็นคนฆ่าแต่ว่าดูทรงจากสองคนนี้แล้วเนี่ย เหมือนเขาพยายามที่จะแก้เกมหลังจากที่ คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดคนที่แบบวางแผนฆาตกรรม อาจจะ อาจจะวางแผนเตรียมตัวไว้ก่อนแต่นี่มันเป็นการแก้เกมแต่ว่าอีกข้อหนึ่งก็คือว่าการฆาตกรรมเนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ครับมันโทสะโมหะในช่วงเวลานั้นมันก็ เอ่อเกิดการผลักตก ได้นั่นเองก็ก็ยังไม่รู้นะว่าใครผมว่าสองคนนี้ก็เอ่อยังไม่หลุดยังไม่หลุดจากโผที่ ที่เป็นคนจะฆ่าได้นะแต่ว่าถ้าหนัง ไม่ตรงไปตรงมานะผมว่าสองคนนี้อาจจะ เลียบไปครับอาจจะเลียบไปแต่ยังไม่รู้นะเรายังไม่รู้ทนายนี่ก็ ใครจะไปรู้เนอะออกไหมถ้าหนังมันหักมุมจริงๆผมว่าก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะครับด้วย แรงจูงใจที่เขาดูแลพินัยกรรมอยู่แล้วเออ มันก็ยังเป็นช้อยส์ที่โอเคอยู่นะครับนี่คือในเรื่องในบ้านนะเรามาดูเรื่องนอกบ้านนิดนึงโอ้เราได้ตัวละครใหม่ที่ต้องบอกว่า น่าจะเป็นตัวละครที่แซ่บเวอร์ที่สุดนะครับอ่านี่คือสาวรับใช้ที่เราได้เห็นใน episode ที่หนึ่งนั่นคือฉากที่ อ่าเหมือนการเป็นการ มีเซ็กส์กับ น้องคนเล็กนะครับก็เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นคนรับใช้นี่แหละแล้วก็ ทำงานในส่วนนี้ด้วยซึ่งผมไม่รู้ว่าได้สิทธิ privilege อะไรพิเศษหรือเปล่านะในการที่จะเข้ามาบริการ ลูกชายของบ้านหลังนี้นะครับซึ่ง เราก็ไปดูว่าทัศนคติของผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงแล้วเรื่องราวชีวิตเป็นยังไงเราก็ได้เห็นชัดเจนนะครับใน episode ที่สองว่านี่คืออีกหนึ่ง character ที่ น่าจับตามองคือผมไม่ได้มองว่าน้องอาจจะกลายเป็นฆาตกรได้นะแต่ว่านี่คือหนังหนึ่ง character ที่ผมว่าน่าจะมี เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากนี้พอสมควร นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มี บุคลิกที่น่าสนใจนะครับ น้องเนี่ยเป็นสาวรับใช้ที่มีความ เราเห็นในในรูปซ้ายสุดแล้วกันคุณผู้ชมรูปซ้ายสุดก็จะเป็นรูปที่ ยังอยู่ในบ้านเนาะแล้วเหมือนเหมือนบ้านวันนั้นน่ะเขาไปงานเลี้ยงกันหมดตัวเองเนี่ยก็ ธรรมดาครับคือไม่มีเจ้านายเนาะหนูก็จะร่าเริงนะแมวไม่อยู่หนูร่าเริงก็ทำการไปหยิบชุดของเจ้านายมาใส่นะครับแล้วก็ ดื่มไวน์ใช้ชีวิตหรูหรานะเดินแบบ คือ character ตรงนี้ทำให้เห็นว่ามีความทะเยอทะยาน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชัดเลยก็คือเขาอยากเป็นเหมือนไข่มุกก็คือขึ้นไปเป็นภรรยาตัวจริงขึ้นไปเป็นคนสำคัญตัวจริงในบ้านหลังนี้ซึ่ง ไอ้ ไอ้ลูกชายคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นครับมันไม่ได้มองเรื่องความรักครับ มันคือเรื่องของอ่าความใคร่ล้วนๆเนี่ยต้องบอกตรงนี้นะครับแล้วก็ character ของน้องเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนว่าอาจจะแตกต่างจากไข่มุกพอสมควรนะครับไม่ได้ดูมีความเป็นกุลสตรีสักเท่าไหร่อาจจะพูดกันตรงๆนะครับด้วยด้วยด้วยฉากนี้เราก็จะได้เห็นแล้วว่าโอ้โหมัน บึ้มบ้ามลืมล่ำเหลือเกินนะคือต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ดีนะแต่ว่าอาจด้วย character ตรงนี้คือน้องก็อาจจะยังไม่ได้มีคุณสมบัติเทียบเท่ากับไข่มุกสักขนาดนั้นสักเท่าไหร่คราวนี้หนังก็เลยพยายามจะอธิบายว่าเออก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ก่อนที่จะมีความฝันได้เป็นคุณนายก่อนที่จะอยากที่จะกินไวน์แล้วก็ใส่ชุดเดรสสวยๆเนี่ยน้องเขาครื้นเครงเป็นยังไง ปรากฏว่าน้องเนี่ยเป็นโสเภณีครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ย้อนกลับไป ก่อนหน้านั้นซึ่งน้องเนี่ยเป็นโสเภณีแล้วก็ ทำงานคือคนเป็นโสเภณีผมไม่ไม่ ไม่รู้หรอกนะว่าความรู้สึกที่เขาเป็นมันรู้สึกยังไงแต่ว่าในตัวละครตัวนี้ครับคือน้องเนี่ยไม่ได้มีความสุข ที่จะเป็นอาชีพนั้นสักเท่าไหร่ ที่ที่รู้เพราะว่าในฉากแรกตอนที่ย้อนกลับไปเนี่ยน้องก็พูดว่าแบบเออขอไม่ทำกิจกรรมนี้แล้วได้ไหมเพราะว่าเหนื่อยแล้วไม่มีแบบไม่ happy แล้วแต่ว่าปรากฏว่าลูกค้าที่มาคนนี้ครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่เท่าไหร่ไม่รู้ในวันนั้นนะครับ ก็มาบอกว่าไม่ต้องทำก็ได้หรือแบบมันมาพูดว่าแซวๆอ่ะมาแบบถ้าไม่ทำก็ไม่มีตังค์ กินข้าวนะไอ้หนูอะไรเงี้ยแต่พอน้องหันมาก็ได้เจอกับผู้ชายคนนี้ที่ คนดูเข้าใจเลยครับว่านี่น่าจะเป็นคนรักคนสำคัญของน้องเขาแล้วก็คนรักคนนี้เนี่ย เสแสร้งว่า ตัวเองเป็นพี่ชายแล้วก็เอาน้องสาวคนเนี้ยมาเอ่อ เสนอให้กับ เสนอให้กับครอบครัวคนนี้ ครอบครัวของ เอ่อหนังเรื่องนี้นะครับครอบครัวใหญ่ครอบครัวเศรษฐีหลังนี้เพราะว่าคือคนรักคนนี้เขามองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะได้เข้ามาทำงานที่มันไม่ใช่โสเภณีนะจะเป็นงานที่ต้องเปลืองตัวอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยก็มาในตำแหน่งที่ อาจจะต้องไป บริการทางอื่นด้วยแต่ว่า คนรักคนนี้นะครับก็มองเห็นโอกาสว่าจะได้ไม่ต้องไปเป็นโสเภณีที่ต้องเจอกับอะไรทุกวันนะความเสี่ยงต่างๆนานา นะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะครับก็ เอ่อเข้าไปอยู่ในครอบครัวครอบครัวนี้เนี่ยก็คงไม่ได้รับความรักที่แท้จริงครับก็ โดนกระทำชำเราต่างๆนานาแล้วก็ล่าสุดก็คือมีเหตุการณ์ที่น้องเนี่ยได้ท้อง แล้วก็ ไอ้ลูกชายคนเล็กเนี่ยเขาก็ต้องการจะบอกให้เอาลูกออกซึ่งเออ น้องผู้หญิงคนนี้เขาก็แบบไม่อยากให้เอาลูกออกนะด้วยด้วยความคิดอะไรก็แล้วแต่นะณเวลานั้นคือก็คงเสียใจมากที่แบบอยากให้มีลูกอยากมีลูกอะไรเงี้ย แต่คือ แต่คือน้องก็ไม่อยากเอาออกนะครับแล้วก็ คุณแฟนที่เป็นคนรักจริงๆเนี่ย ที่อยู่ในในสถานะใกล้เคียงกันเนี่ยก็อยากมีลูกขอเลี้ยงลูกเอาไว้แต่ว่าสุดท้ายคุยกันก็คือต้องไปเอาออกแล้วก็ทั้งสองคนเสียใจมากซึ่งก็เป็นทัศนคติแล้วก็ character ที่ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็ดำดิ่งพอสมควรนะทั้งเสียใจทั้งไม่มีทางเลือก แล้วก็ทั้งไม่มีความสุขในช่วงเวลาเดียวกันที่ที่เราได้เห็น character ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวละครที่ dark พอสมควรนะแล้วก็ฉากนี่ทำได้ดีมากคือเราได้เห็นชัดเจนเลยว่าชุด ต่างๆนานาที่ที่น้องเขาใส่แล้วก็การเปลี่ยนแปลงชีวิตต่างๆเนี่ยก็โอ้โหมันมันมันดูแตกต่างชัดเจนนะทำได้ดีมากๆนะ production ตรงนี้ นะครับชื่นชม อ่ะคราวนี้เนี่ยอ่ะผ่านพ้นเรื่องของคนอื่นไปเรามาดูตัวละครหลักนั่นก็คือ ภรรยาคนล่าสุดที่หลังจากสามีของเขาได้เสียชีวิตไปนะครับเขาก็ กลับมาเพื่อที่จะใช้ชีวิต อ่าอันที่น่าจะสงบสุขในบ้านหลังนี้ที่ สามีตัวเองเพิ่งตายไปยังไงก็น่าจะเศร้าๆหน่อยนะมันควรจะเป็น บ้านที่เศร้าๆมันควรจะเป็นสถานการณ์ที่เศร้าๆแต่ว่าสุดท้ายไม่ใช่ครับ นี่คือฉากแรกที่เปิดขึ้นมาเลยครับคือน้องเนี่ยก็มารับประทานอาหารกับครอบครัวนี่แหละครับก็ พอมานั่งโต๊ะอาหารรวมกันกับ ลูกๆหลานๆที่ ที่เคยเป็นเจ้านายก่อนหน้านี้นะครับพอมานั่งปุ๊บเด็กๆก็ลุกขึ้นแบบกินข้าวไม่อร่อยแล้วไปดีกว่าก็บูลลี่ไปอีกหนึ่งดอก อีกดอกหนึ่งที่โดนชัดเจนก็คือว่าอี ลูกสะใภ้ของลูกชายคนเล็กเนี่ยแสบมากนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณอาริยาใช่ไหมเออคุณอาริยานะครับก็เป็น เป็นเป็นตัวที่น่าจะ มีความ มีความอิจฉาริษยาคือมันเป็น character ที่ต้องเป็นตัวอิจฉาริษยาซึ่ง นักแสดงคนนี้เนี่ยผมเห็นบ่อยในในในฉากประมาณนี้อยู่แล้วคือเขาโดดเด่นในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วผมไม่ค่อยได้ติดตามผลงานสักเท่าไหร่นะแต่ว่า คือเหมือนน่าจะเคยเห็นแล้วก็โอ้เขาทำได้ดีใน Netflix มากๆครับคือ ก็จะมีฉากที่ดูถูกเหยียดหยามนะครับพยายามที่จะ ใส่ความนู่นนี่นั่นแล้วก็ฉากนี้ก็คือเป็นการเหมือน เอาผมของตัวเองเนี่ยเข้าไปใส่ในอาหารแล้วก็ให้กินให้กินอาหารจานนั้นไปอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบ เอ่อ ทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะ กลั่นแกล้งแล้วกันแล้วก็ ดูถูกนะบูลลี่ต่างๆโหต้องเรียกได้ว่าโดนสารพัดเลยครับแต่น้องเนี่ย ก็คง toxic พอสมควรนะเขาเรียกว่า unhealthy นะ toxic มากๆนะ mental health นี่คือเจ๊งพังทลายนะครับแต่ว่า น้องก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำนะครับนั่นคือเรารู้จากฉากนี้ก็คือ มีเพื่อนคนสนิทนะครับของน้องเนี่ยที่ ที่ทำงานเป็นสาวใช้เหมือนกันในบ้านหลังนี้มาก่อนเนี่ยก็สนิทจนกระทั่งพูดมึงกูได้นะครับ แต่ขอรู้สึกขอคอมเมนต์อีกเรื่องนึงนะสำหรับนักแสดงคนนี้คือตัวละครตัวนี้เนี่ย มีความ เป็นไม่ใช่สาวใช้สูงมากคือผมไม่รู้ว่าน้องเนี่ย ถูกรับมาทำงานด้วยตำแหน่งอะไรอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ว่าสำเนียงการพูดบุคลิกภาพต่างๆแล้วก็น้ำเสียงต่างๆเนี่ยมัน ไม่ธรรมดาซะเลยนะครับสาวใช้คนนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า นี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมจะต้องจับตามองเป็นพิเศษอ่ะนี่คือ episode ที่สองนะแล้วผมรู้สึกกับตัวละครนี้เป็นพิเศษคือหนึ่งคือเขาดูมีเสน่ห์เกินกว่าที่จะกลายเป็นคนธรรมดาทั่วไปในในหนังเรื่องนี้ผมเลยรู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยใครไม่จับตามองไม่ไม่รู้นะแต่ผมจับตามองนี่คือเพื่อนสนิทของนางเอกซึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่คอย convince นางเอกว่าเอ้ยมึงอย่าทนอยู่ตรงนี้เลย นะออกไปซะเถอะซึ่งคำพูดประโยคนี้เนี่ยหวังดีก็หวังดีเลยครับแต่ประสงค์ร้ายหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้ เราไม่รู้จริงๆนะครับก็ เรายังไม่รู้จักตัวละครนี้ดีพอแต่ว่าจากที่รู้จักเนี่ยผมจับตามองเป็นพิเศษแล้วผมขอ if เอาไว้ใน ในสมองก่อนนะครับว่า อาจจะเป็นคนสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ได้เลย นะครับก็พยายามจะบอกเลยครับว่าคนที่เนี่ยเขาพยายามจะกลั่นแกล้งเพื่อที่จะบีบคั้นให้ น้องเนี่ย ให้ไข่มุกเนี่ยออกไปจากสถานที่นี้เถอะเพราะว่ามันมันมันชัดเจนแล้วละครับว่าโดนกลั่นแกล้งทุกวิถีทาง นะครับแต่ว่าน้องก็พยายามจะบอกว่าเอออยากออกเหมือนกันแหละแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนั่นก็คืออ่ะเป็นสิ่งเดียวที่คนดูอยากจะทำนั่นก็คือสืบสาวเล่าเรื่องนะครับว่า ใครเป็นคนฆ่าคุณปู่นะครับ ใครเป็นคนฆ่าเจ้าสัว หรือว่าสามีของตนนั่นเองนะครับก็พยายามอดทนให้มากที่สุดแหละครับแต่ว่า ไม่แคล้วครับไม่แคล้วครับก็คือว่าหลังจากนั้นเองครับก็มีการที่จะ ถูก ถูกเรียกไปเพื่อที่จะแบบไปบอกว่าไปแต่งตัวให้ดีๆเพราะว่าคืนนี้เนี่ยจะเป็นคืนที่ เป็นการเปิดตัว product เป็นการทำนู่นทำนี่กับธุรกิจนะครับซึ่งเขาจะอยากพาคุณไข่มุกเนี่ยไปทำการ เปิดตัวซะหน่อยให้มันดูดีก็ไปตัดชุดดีๆนะครับก็เลือกชุดสีแดงนะครับแล้วก็ แต่งตัวมาเลยครับแต่งตัวมาดูดีเชียวครับคือผมต้องบอกว่า สวยมากนะเอาจริงๆอ่ะคือ เห็นคือแบบโอ้โหมันมันออร่ามากแต่ว่า สวยอย่างเดียวไม่พอครับคือทุกคนในงานเนี่ย กาล่าดินเนอร์เนี่ยเขาแต่งตัวขาวดำกันหมดเนาะแล้วตัวเองเนี่ยมาสีแดงคนเดียวเลยครับซึ่งนี่การจงใจของ อีคุณอารยาที่แบบพยายามจะกลั่นแกล้งทุกวิถีทางนะครับซึ่งไอ้แต่งตัวผิดเนี่ยก็ toxic นะก็รู้สึกแบบโดนบูลลี่ฉ่ำมาก นะครับแต่ว่าที่โดนหนักไปกว่านั้นคือ speech ที่จริงๆแล้วเนี่ยแผนการมันควรจะเป็นพี่ชายคนโตที่จะมาพูดเกี่ยวกับ เทวาจิมส์นะครับว่าเอ่อ ธุรกิจแนวโน้มมันจะเป็นยังไงซึ่งก็อาจจะพูดในเชิง global นะครับหรือว่าเป็นแบบ speech เป็นภาษาอังกฤษแนวโน้มของธุรกิจต่างๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายนี่ก็โดนเปลี่ยนสคริปต์นะครับเปลี่ยนแผนเพื่อที่จะให้ตัวคุณไข่มุกเนี่ยออกมาพูด โดยที่ไม่ทันตั้งตัวน้องก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรเป็นสาวใช้เนาะตัวเองเนี่ยก็พยายามจะแบกรับทุกอย่างนะครับว่าพยายามเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆที่เข้ามาเนาะก็ไม่กลัวครับเดินไปแล้วก็ไป speech แต่ว่า พิธีกรก็มาบอกว่าคุณไข่มุกครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เออคุณไข่มุกก็แบบไอไอแบบคือน้องก็พยายามที่จะ speech ให้ได้แต่ว่าเออด้วยความที่ไม่ได้หนึ่งไม่ได้เตรียมสองก็คือว่าอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรคือคือมัน คือในใจก็คง คงคิดคำอะไรแล้วก็พูดน่ะคือแบบดิฉันในนามของสามีเจ้าสัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็คงแบบคิดคำแบบในนามของสามีไม่ออกนะครับเพราะแบบได้แต่ไอไอไอไปก็ทำให้ฉากนี้ได้เห็นชัดเจนว่ามีความจงใจที่ทำให้เสียหน้าสุดๆในงานงานหนึ่งซึ่งโอ้โหผมว่า เจ็บปวดพอสมควรนะใครโดนแบบเนี้ยใครจะบอกว่าแบบอ่ะเป้าหมายเราคือการสืบสวนสอบสวน เพื่อคนที่เรารักนะแต่ว่าโดนแบบนี้ทุกวันก็โอ้โหนะไม่ว่าจะเป็นการ กินของที่เราไม่รู้จะโดนใส่อะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในกำมือแล้วคนแบบนี้มันตุกติกได้ทุกวิถีทางนะครับคนแก๊งเนี่ย แล้วไหนจะเป็นเรื่องของการโดนบูลลี่การโอ้โหจัดฉากต่างๆนานาให้เรารู้สึก toxic เนี่ยโอ้โหเป็นเราเราก็อยู่ไม่ไหวเนาะสุดท้ายเนี่ยก็ตามแผนแล้วครับ ทางฝั่งของไข่มุกก็เป็นการมาบอกว่าหนูคงไม่ขอเป็นหนึ่งในครอบครัวแล้วล่ะค่ะแต่ว่าหนูยังอยากได้งานยังอยากที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ซึ่ง เจตนาของน้องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คง ไม่อยากรับพลัง toxic นั่นแหละคือไม่ต้องมาแบกรับอะไรอีกภรรยงภรรยา แต่ว่าขออยู่ครับขออยู่บ้านหลังนี้เพื่อที่จะทำการสืบสวนสอบสวนโปรเจกต์สำคัญในชีวิตของน้องเขาซึ่ง แน่นอนครับผมคนนึงเอาใจช่วยแน่ๆแล้วก็ผมว่าคนดูทุกคนก็น่าจะเอาใจช่วยแต่ว่าอย่านะครับอย่าเพิ่งไว้ใจน้องนะครับเพราะว่าหนังเนี่ยมันหักมุมในทุกเมื่อนะครับแต่สิ่งที่เรารู้แน่นอนวันนี้นะครับ ก็คืออีคุณอาริยาเนี่ยคือ กระเลวกระลาดมากคือ จะใช้คำว่าอะไรคือแสบมากอ่ะเอออะคือ ทำทุกวิถีทางซึ่งเป็นวิธีวิธีที่มันดูแบบ สกปรกโสโครกแล้วก็เป็นวิธีที่ ที่ไม่น่ารักนะครับแต่ว่าผมว่าตัวละครแบบนี้นะครับไม่น่าจะมีพิษมีภัยเท่าไหร่ นะมันดูตรงไปตรงมานิดนึงแต่ว่าฉากนี้ก็จะทำแบบนี้ทำไมไอฉากที่แบบ คือเหมือนเรียกสุนัขรับใช้นะครับ แล้วก็เหมือนเหมือนเคยทำกันมาก่อนแล้วด้วยซ้ำนะครับคือ อีโก้ที่เขาต้องการจะสื่อคือเหมือนตัวเองอยู่เหนือทุกอย่างแล้วก็ต้องการจะเหยียบย่ำ มนุษย์ทุกคนที่ต่ำกว่าเขาให้จมลงไปข้างล่างแล้วก็คงมีความสุขนะครับฉากนี้นะก็เออมึงมีความสุขไปเดี๋ยวมึงจะโดนนะครับจะอินอินนะครับก็ต้องบอกว่าอินก็ถือว่า episode ที่สองเนี่ยทำมาได้รู้สึก เข้มข้นพอสมควรเลยนะ สำหรับ สืบสันดานนะครับก็ จบ episode ที่สองแล้วผมก็ยังมือสั่นเพื่อจะดู episode ที่สามแต่ว่ารอคุณผู้ชมรอคุณผู้ชมเพราะว่ามันเพิ่งปล่อยวันนี้เองแล้วก็ ผมเชื่อว่าคืนนี้ก็น่าจะมีคนดูจบ <laughs> จบซีซั่นเรียบร้อยนะครับจบทั้งซีรีส์เรียบร้อยแต่ก็มาพูดคุยกันอย่างนี้แหละครับสำหรับสืบสันดานนะตอนที่สามจะเป็นยังไงรอรับชมนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยฉากนี้ยังไงแล้วก็ชื่นชม นักแสดงไทยเหล่านี้ยังไงโอ้โหแล้วก็ บอกคุณอริยาก็มีฉากที่ต้องแบบโชว์เรือนร่างนะก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ Netflix ก็ผมว่าก็คงทำยาก นะครับคือเกิดมาทั้งทีนะมันต้องนิดนึงป่ะเออมันก็เนาะ นะอุตส่าห์ดูแลหุ่นมานะคือเขาผมผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีอายุพอสมควรแล้วก็หุ่นยังเฟี้ยวอยู่หุ่นยังเฟี้ยวอยู่นะครับก็ได้โชว์ นะครับ ผมไม่รู้เรื่องอื่นโชว์ป่ะนะเดี๋ยวบางคนบอกว่าโอ๊ยเขาโชว์ไปหลายเรื่องแล้วผมไม่เคยดูอะเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าได้เห็นเกือบทั้งตัวเหมือนกันนะครับก็ โอ้ก็ถือว่าเป็น Netflix แล้วก็เราได้เห็น ฝีมือฝีไม้ลายมือความ ความการแสดงนะงานถ่ายทำต่างๆนี้ที่บอกว่า คุณภาพจริงๆคุณภาพจริงๆเรื่องนี้ก็ episode ที่สองเป็นกำลังใจให้นะครับรอดูว่าจะจบประทับใจไหมหรือว่าตัวละครตัวไหนที่เรายังเซอร์ไพรส์อะไรได้อีกนะครับก็เจอกัน episode ที่สามนะครับสำหรับสืบสันดานสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ